Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ วันนี้แอนมี pick a card มาให้เพื่อนเล่นทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาชื่นชอบแล้วก็ประทับใจอะไรในตัวคุณนะคะ มีเป็นภาพที่ 1 ภาพที่ 2 แล้วก็ภาพที่ 3 ในหัวข้อนี้ให้เพื่อนๆนะคะทำสมาธิแล้วก็นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะ แล้วก็เลือกภาพที่สะดุดตามากที่สุดนะคะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ให้กดพอไปก่อน ถ้าเลือกได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เป็นภาพนี้นะคะ สิ่งที่เขาประทับใจนะคะในตัวคุณ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ไพ่ที่ได้นะคะเป็น Seven of Wands Seven of Cups แล้วก็ Ace of Pentacles คนที่เลือกกองเนี้ยแอนมองว่าเขามองว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ เป็นคนที่สำคัญ มีค่ากับเขามากๆสิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณนะ แอนรู้สึกว่าแทบจะทุกอย่างเลยที่เป็นคุณ คือคุณเป็นคนที่ตรงสเปคเขานั่นแหละในหลายๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาบุคลิกนิสัยใจคอ แอนรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนในฝันของเขาเลย แล้วคุณเป็นคนที่เก่งด้วยนะ แอนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การใช้ชีวิตหรือว่าความรัก คุณไม่ใช่คนที่จะ ล้มเลิกหรือว่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ เขาเห็นถึงความเป็นนักสู้ในตัวคุณ แล้วก็แอนรู้สึกว่าทำไมเขาถึงชอบทุกๆอย่างในตัวคุณ ก็เพราะว่ามีไพ่หนึ่งเหรียญ เขามองว่าคุณเป็นเหมือนของขวัญนะคะ ที่แบบ ที่ให้กับเขาอะที่เขาได้เจอกับคุณ ใช่ แอนรู้สึกว่า คือตัวเขาเนี่ยมองว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา คุณเป็นหลายๆอย่างที่เขาต้องการ คือไม่ใช่ว่าแบบเขาต้องเป็นแบบนี้ 1 2 3 4 นะ แต่ว่า สิ่งที่คุณเป็นน่ะ คือสิ่งที่เขาชอบนะคะ ใช่ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีจินตนาการสูงเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความฝันค่อนข้างหลากหลายนะคะ คือจริงๆก็ชอบทุกอย่างในตัวคุณนั่นแหละ คุณตรงสเปคเขานะคะ แล้วยังไงต่อ คุณเป็นคนเด็ดขาดแล้วก็มีทักษะในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เขาอาจจะชอบที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ พูดจาดีหรือว่าเป็นคนที่สื่อสารชัดเจนนะคะ มีเสน่ห์ในเรื่องของการสื่อสาร หรือว่าคุณอาจจะใช้คำพูดในเรื่องของการทำงานได้เหมือนกัน แล้วก็คุณเป็นคนจริงๆเนี่ย คุณเป็นคนที่ชอบเอาชนะเหมือนกันนะ แต่ว่าเขามองว่ามันเป็น มันไม่ใช่จุดด้อยของคุณนะ แต่มันคือจุดเด่นนะคะ ทำให้คุณเหมือนมองการไกลหรือว่าทำให้คุณแบบ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ใช่ เขาชอบที่คุณเป็นคนที่มองไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ มองไปอนาคตข้างหน้าคืออะไรที่ผ่านไปแล้วจบไปแล้วก็คือคุณจะไม่รื้อฟื้นขึ้นมาอีกก็คือจบแล้วก็คือจบ ใช่ เหมือนคุณเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของอนาคตนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาดในตัวเอง เป็นคนตรงไปตรงมาเหมือนกันนะในความคิดของเขานะคะ สิ่งที่เขาชอบ ก็คือคุณรู้สึกยังไงคุณก็อาจจะพูดกับเขาไปแบบนั้น ใช่ หลายๆครั้งนะที่คุณและเขาเนี่ยมีความเอาชนะกัน แอนรู้สึกว่า <laughs> สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีความเอาชนะกันในเรื่องของคำพูดได้เหมือนกัน แต่ถามว่าเขายอมคุณไหม เขาก็ยอมคุณนะ ในหลายๆครั้งเนี่ยเขารู้สึกว่าโอเคคุณก็อาจจะพูดถูกนะคะ เขาก็เลยเหมือนยอมให้กับคุณ แต่เขาก็ชอบนะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ใช่ แล้วก็คนคนนี้ก็มีการที่จะแบบแพลนในเรื่องของอนาคตกับคุณด้วยนะ รอที่จะสร้างอนาคตกับคุณ คือเหมือนเขาก็จริงจังกับคุณนั่นแหละ มองว่าคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ 3 เหรียญ ไพ่ที่ได้นะคะเป็น Ten of Cups Six of Pentacles นะคะ King of Pentacles แอนรู้สึกว่าคุณหรือเขานะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีนะคะธาตุดินพฤษภมังกรกันได้เหมือนกัน คุณเป็นความสุขของเขาอะคือตั้งแต่มีคุณเข้ามาเนี่ยแอนรู้สึกว่าตัวเขานะคะรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นจริงๆแล้วก็อาจจะมองเห็นอนาคตในเรื่องของการมีครอบครัว ใช่หรือว่าคุณมีความอบอุ่นนะคะมีความใจดีให้กับเขาแล้วก็คุณเป็นเหมือนเป็นผู้ให้อะคุณอาจจะให้เขาให้ความรู้สึกดีๆกับเขา support เขาให้แล้วก็คุณเป็นคนที่ใจดีนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นๆซึ่งเขาประทับใจในตัวคุณมากๆใช่คุณน่าจะเป็นคนที่รักความยุติธรรมด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาชอบมากๆเนี่ยน่าจะเป็นความมั่นคงในตัวคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอารมณ์หรือในเรื่องของ ความรู้สึกที่มีต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเขารู้สึกได้ว่าคุณเนี่ยมีความมั่นคงให้กับเขานะคะ ใช่แล้วคุณก็เหมือนเป็นคนที่ เป็นที่ปรึกษาที่ดี คุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับเขานะคะ ในหลายๆเรื่อง แล้วเหมือนเขาก็ฟังคุณนะคะ สิ่งที่คุณพูด ก็เหมือนกับคุณเป็นคนที่พูดจาเหมือนมีความน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็แอนรู้สึกว่าเขารู้สึกมีความสุข ที่มีคุณเข้ามาในชีวิต สิ่งที่เขาประทับใจมากๆเลยเนี่ย คุณน่าจะเป็นคนที่ใจดีกับเขามากๆ แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่น เวลาที่เขาอยู่ด้วยหรือว่าอยู่ใกล้นะคะ เขารู้สึกถึงความเป็นบ้าน ความเป็นครอบครัว แล้วก็รู้สึกปลอดภัยนะคะ รู้สึกถึงความมั่นคงในใจ คือเขาไม่ได้รู้สึกว่า เขาจะต้องแบบระแวงคุณหรือว่าต้อง กลัวว่าคุณจะเป็นมีใครหรืออะไรเงี้ย เหมือนเขารู้สึกมั่นคงในใจ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยที่แบบ มีคุณเข้ามานะคะ แล้วก็คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็คุณเป็นเหมือนทั้งคนรักทั้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งเพื่อน เป็นเหมือนคนในครอบครัวนะคะ โอเคนะคะ ลัคนาราศีนะคะ จะมีเป็นธาตุดิน พฤษภ มังกรกันนะคะ ธาตุน้ำนะคะ กรกฎ พิจิก มีน โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2 ภาพที่2นะคะ จะเป็นภาพนี้ สิ่งที่เขาชอบแล้วก็ประทับใจนะคะ ในตัวคุณ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย The Sun นะคะ The Star Nine of Swords ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมได้นะ สิ่งที่เขาประทับใจในตัวคุณนะคะ แอนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความร่าเริงนะคะ มีความสดใสในตัวเอง ใช่ คุณเป็นคนร่าเริง แล้วก็ไพ่ The Star คุณเป็นคนสวยด้วยนะ หล่อนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือหล่อ มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีออร่านะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเด่น เขามองว่าคุณเป็นคนที่สวยหรือหล่อ แล้วก็โดดเด่น อาจจะมีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีคนให้ความสนใจเยอะ เขาก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่ประทับใจนะคะ ในตัวคุณ แล้วก็ชื่นชอบในตัวคุณ คุณเป็นเหมือนแสงสว่างของเขานะคะ เป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีความสดใส มีสีสันมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณหรือเขาเนี่ยมีเกณฑ์ที่อาจจะมีอายุที่แตกต่างกันได้เหมือนกันนะ คนหนึ่งอาจจะอายุมากกว่านะคะ แล้วก็คนหนึ่งอายุน้อยกว่า ใช่ คือแอนรู้สึกว่าตั้งแต่ที่มีคุณเข้ามาหรือว่าเขาได้เจอกับคุณเนี่ย เหมือนเขามีความหวัง เหมือนคุณเข้ามาจุดประกายความหวัง หรือว่าคุณมาเป็นความหวังในเรื่องของความรักให้กับเขาคนนี้นะคะ ทำให้เขา มีความสุขแบบมีความสุขมากๆจริงๆ แล้วก็ คุณเป็นคนที่ friendly ยิ้มสวย มีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความห้าวๆในตัวเองนะคะ คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีความลุยๆนะคะ ใช่ เป็นคนที่แบบ มีความ ลุยๆนะคะ กล้าเสี่ยงกล้าลุย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความแบบเหมือนเด็กอะ บางทีคุณก็อาจจะมีความน่ารักนะคะ มีมุมน่ารัก มีมุมที่เหมือนเด็กนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆในสายตาเขา สี่เหรียญนะคะ เด็กถือดาบ แล้วก็9ถ้วย คุณเป็นคนที่คิดบวกนะ คุณเป็นคนที่คิดบวกนะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ดี สิ่งที่เขาชอบนะ คุณมีความดื้อในตัวเองนะคะ อาจจะมีความดื้อรั้นในตัวเองด้วย อย่างที่บอกแหละ บางทีก็มีความมุทะลุ หรือว่ามีความแบบลุยๆอยู่บ้าง แต่เขามองว่ามันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ คุณไม่ได้ดื้อแบบ ในสิ่งที่ไม่ดีอะไรขนาดนั้น แค่แบบมีความดื้อในตัวเอง แล้วก็คุณเป็นคนที่แบบบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เปิดเผยตัวเองขนาดนั้น อาจจะมีมุมที่มีมุมส่วนตัว ซึ่งเขาก็รู้สึกชอบนะ คือรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบเปิดเผยทุกอย่าง ให้แบบทุกคนรู้อะ ใช่ บางเรื่องคุณก็เก็บนะคะ อะไรที่มันไม่ดี หรือว่ามันเป็นคำพูด หรือว่ามันเป็นการ พูดออกมาแล้วมันไม่เกิดผลดีเนี่ย คุณก็เลือกที่จะเก็บไว้มากกว่าซึ่งนั่นแหละเขาชอบที่คุณเป็นคนที่คิดบวก แล้วก็มีความมองโลกในแง่ดี แล้วก็เหมือนพยายามที่จะส่งพลังงานดีๆให้กับคนรอบข้างแล้วก็คนอื่นๆนะคะ ใต้สำรับนะคะ เป็น The Devil The Devil นะคะ 10 ถ้วย ราชินีถือไม้ แล้วก็ 6 ดาบ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบ ทั้งภายนอกและภายในนะ แอนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบภายนอกเนี่ย คุณก็เป็นคนที่มีเซ็กแอพพีล มีแรงดึงดูดในเรื่องของรูปร่างบุคลิก สัดส่วนอะไรเงี้ย เขาค่อนข้างชอบในตัวคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แต่ว่าคุณจะมีความเซ็กซี่อ่ะ มีความแบบ มีเสน่ห์ มีความแบบ มีเซ็กแอพพีลอะค่ะ ใช่ เขารู้สึกชอบนะคะ ประทับใจ รูปร่างบุคลิกของคุณ รูปร่างภายนอกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีไพ่ควีนถือไม้ด้วย เป็นคนที่แซ่บมาก ไม่ ว่าคุณจะเป็นเพศไหน แต่คุณแซ่บนะคะ กองนี้คุณแซ่บมาก แล้วก็คุณเป็นคนที่อาจจะแต่งตัวแซ่บด้วยเหมือนกัน เขามองว่าคุณเป็น คนที่อบอุ่นนะคะ มีไพ่10ถ้วยอ่ะ คุณเป็นคนอบอุ่น เป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัวด้วยนะคะ ซึ่งเขารู้สึกชอบประทับใจ คุณเป็นคนที่ พร้อมที่จะ อยู่ข้างเขาอะ อยู่เคียงข้างเขา ถ้าเกิดว่ามีอุปสรรคอะไรเข้ามาในเรื่องต่างๆในความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ทิ้งเขา หรือว่าไม่ได้กลัวที่จะไปกับเขา อย่างที่บอกแหละ คุณเป็นคนที่มีความ มุทะลุ มีความดื้อนะคะ มีความลุยๆในตัวเอง มีความห้าวๆในตัวเอง แต่มันก็เหมือนเขารู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้กลัวอะไร แล้วเหมือนคุณก็ยังไปกับเขาอยู่ แล้วคุณก็ไม่ได้ทิ้งเขา คุณก็ยังเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาอยู่ แล้วคนคนนี้เขาก็หวงคุณมากๆด้วยนะ ใช่ แล้วเขาก็รู้สึกถึง ความอบอุ่นนะคะ ที่คุณมีให้กับเขา บางทีเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูเข้าถึงยากเหมือนกันนะ แต่ว่า คือมันก็ดูน่าค้นหานะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดี คุณอาจจะเป็นคนที่เข้าใจเขา หรือว่าอ่านใจเขาออก หรือว่ารู้ว่าเขาคิดอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เหมือนกันนะ ไพ่ควีนถือไม้ แอนรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบ ก็เซนส์แรงอยู่เหมือนกัน ใช่ เขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะ แล้วคุณก็รู้เลยว่าเขาคิดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ลัคนาราศีนะคะ จะมีเป็นธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ที่เด่นๆนะ 2ธาตุนะคะ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3 ภาพที่3 จะเป็นภาพนี้นะคะ สิ่งที่เขาชอบแล้วก็ประทับใจนะคะ ในตัวคุณนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ Strength นะคะ King of Water โอเค ราชินีถือถ้วย ราชาถือถ้วย แล้วก็ ไพ่ Strength เขารู้สึกว่าคุณเป็น คู่เขา คุณเป็นคู่กันนั่นแหละ คนที่เลือกกองเนี่ย คุณมีไพ่คู่ขึ้นนะคะ King กับ Queen แล้วก็ไพ่ Strength คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ สูงมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะ แต่ว่าคุณจะมีความเป็นผู้นำในตัวเอง มีความเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่ง เป็นคนตัดสินใจเด็ดขาด แต่ก็มีความอ่อนโยน คือภายนอกอาจจะดูเข้มแข็ง แต่ว่าภายในหรือว่าจิตใจเนี่ย เป็นคนอ่อนโยนมากๆนะคะ มีไพ่ถ้วยขึ้น2ใบ เป็นคนที่ รักใครรักจริง รักจริงจังนะคะ อ่อนโยน ดูแลดี อบอุ่น เป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้างนะคะ ใส่ใจเขาดีมากๆ ดูแลดีมากๆ ครบเครื่องนะคะ ทุกอย่าง แต่ว่าภายนอกอาจจะเป็นคนแข็งๆ ดุ อะไรอย่างเงี้ย ได้เหมือนกัน แต่ว่าคือจิตใจคุณเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีจินตนาการสูง หรือว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินด้วยได้เหมือนกันนะ เนื่องจากว่ามันมีไพ่ของชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าตั้งแต่ได้เจอคุณเนี่ย เขารู้สึกถึงความเป็นคู่นะ ใช่ เขารู้สึกว่าคุณมีความเป็นคู่กับเขา หรือว่าเขารู้สึกถูกชะตาอะไรบางอย่างกับคุณมากๆเลยนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเห็นความ ที่อะไรบางอย่างในตัวคุณที่มีความที่คล้ายกับเขา หรือว่ามีอะไรที่เหมือนๆกับเขาอะค่ะ ใช่ แล้วคุณเป็นคนที่แบบน่ารักกับเขามากๆ คุณดูแลเขาดีมากๆนะ ไพ่ควีนถือถ้วย คิงถือถ้วยอะ แล้วคุณเป็นคนที่แบบ รักใครรักจริงเขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่คุณรักเขาจริงๆอะค่ะ คุณน่าจะรักเขามาก แล้วเขาก็รับรู้ถึงสิ่งที่คุณแสดงออก อะไรอย่างเงี้ย จัสติสนะคะ 4 ดาบ แล้วก็ 8 ดาบ คุณเป็นคนที่รักความถูกต้องมากๆ เขาชอบนะที่คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ รักความถูกต้อง เป็นคนที่ คือแอนรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนดีนั่นแหละ เป็นคนที่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบทำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่า คุณรักความถูกต้องจริงๆ แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือน ดู บทจะนิ่งก็นิ่งนะคะ บทจะเข้าใจยากก็เข้าใจยาก อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้แย่นะ คือเขาก็มองว่ามัน ก็ดีเหมือนกัน ก็ดูแบบ ท้าทายดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ The Hangman 6 ดาบนะคะ The Devil King ถือไม้ ราชาถือไม้นะคะ คุณหรือเขานะอาจจะอยู่ในลัคนาราศีนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาชอบในความที่คุณมีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความกล้าคิดกล้าทำ กล้าตัดสินใจ คุณเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต จริงจังกับการทำงาน ใช่ จริงจังกับหลาย ๆ เรื่องอะในชีวิตของคุณนะคะ อันนี้เป็นบุคลิกที่แบบอาจจะเป็นภายนอกก็ได้นะ คือภายในเนี่ยคุณก็ไม่ได้แบบจะเข้มแข็งขนาดนั้น เพราะว่ามันมีไพ่ถ้วย คือไม่ใช่ว่าไม่เข้มแข็ง แต่ว่าคุณเป็นคนแบบลึกๆแล้วคุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนอ่อนโยน แต่ว่าบุคลิกภายนอกเนี่ยอาจจะดูดุๆแข็งๆนะคะ หรือว่าดูแบบสตรองอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีความหุ่นดีหรือว่าดูแลตัวเองดีมีเซ็กแอพพีลเหมือนกันนะคะ คนที่เลือกกองนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะคะ แต่ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบมีแรงดึงดูดกับเขาสูงมากๆ ใช่ แบบบุคลิกของคุณแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกของคุณเนี่ย ก็จะมีความที่เขาประทับใจแล้วก็ชอบนะคะ ดึงดูดเขาเหมือนกัน คุณเป็นคนที่แบบไม่กลัวอุปสรรคอะไร หรือว่าคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาจัดการทุกอย่างได้ค่อนข้างดีนะคะ ด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็คุณเป็นคนที่เหมือนคิดก่อนทำ เป็นคนที่แบบว่าคิดก่อนทำ คิดก่อนพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ คุณเป็นคนที่เหมือนทำอะไรแบบต้องผ่านกระบวนการคิดอะ ไพ่ The Hangman คือเป็นคนที่แบบตื่นรู้นะคะ เป็นคนที่เข้าใจมนุษย์อะ เข้าใจโลก เข้าใจอะไรต่างๆนะคะ ใช่ เป็นคนที่เข้าใจคนอื่น แล้วคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ เป็นคนจริงจังมากๆ แล้วก็เขารู้สึกด้วยนะว่าคุณเป็นคนที่จริงจัง เช่น ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาเนี่ย คุณก็จะจริงจังกับเขามากๆ ใช่ คุณจะแบบไม่เล่นๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ part การทำงานเนี่ย คุณก็จะเป็นคนที่แบบจริงจังกับงานมากๆ จริงจังในเรื่องของการทำงานมากๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบมี passion คือแบบคิดแล้วทำอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ด้วยนะคะ บุคลิกภายนอกก็คือแบบมีเสน่ห์มาก เป็นคนที่แบบหน้าตาดี ดูแลตัวเองดี รูปร่างดีเลยแหละ ใช่ คนกองนี้จะเด่นในลักษณะที่แบบมีความเข้มแข็งนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีความแข็งนอกอ่อนใน แล้วก็ลึกๆเนี่ยเป็นคนน่ารัก เป็นคนอบอุ่น ดูแลใส่ใจคนรอบข้างดีมากๆ รวมถึงเขาด้วยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3 ลัคนาราศีนะคะ จะมีเป็นธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนาที่เด่นๆนะคะ ลัคนาราศีตุลนะคะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับpickacardนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาประทับใจอะไรในตัวคุณนะคะ ชื่นชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงแอนจะทำ time stamp ไว้ตรงใต้คลิป เพื่อนๆก็เข้าไปคลิกดูกันได้ มีpickacard นะคะ ความรักการเงินการงานใน IG นะคะ เข้าไปติดตามแอนได้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปหัวข้อถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ